สวัสดีครับกลับมาพบกับบุ๋มฟอร์ดพระราม 5 นะคะ วันนี้ Ford RMA นะครับได้รับเกียรติได้นำรถมาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ที่งานนี้เลยนะครับ Exclusive Car Deal นะครับ บอกเลยว่าโปรโมชั่นคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ของเราจะมีรถกระบะนะครับอยู่ 4 คันนะครับ เป็น Ranger Sport นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว XLS 4 ประตู แล้วก็ตัว XLS Cab นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษบ้างนะครับ มาเลย แล้วนี่เลยนะครับ เริ่มจากคันแรกเลยนะครับ เป็น Ranger Sport นะคะเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 984,000 บาท จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลดไปเลยนะครับ 180,000 บาทนะครับ เหลือแค่ 800,000 นิดๆเองนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ย 0%นะครับ จัดให้ได้เหมือนกันนะครับ ดาวน์ 25%นะครับ ดอกเบี้ย 0% 6 ปีไปเลยนะครับ ยาวๆเลยนะครับ หรือถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งแบบออฟโรดนะครับ จัดหนักจัดเต็มให้ได้เหมือนกันนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 49,000 บาทนะครับ รับชุดแต่งแบบ full option ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ารุ่นที่เรามาร่วมแคมเปญเนี่ยมีสีอะไรบ้างนะครับ ถัดมาเลยนะครับ มีสีขาวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวสปอร์ตสีดำนะครับ ตัวนี้ก็ร่วมแคมเปญเหมือนกันนะครับ เป็นรถของ Ford RMA ของเรานะครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับงานนี้นะครับ ส่วนลดพิเศษลดหนักๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ รุ่นยอดฮิตเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เป็น Ranger XLS นะครับ ราคาจากโรงงานนะครับ อยู่ที่ 889,000 บาทนะครับ ลดไปจุกๆเลยนะครับ 180,000 บาท เหลือเพียง 79,000 บาท บอกเลยว่าราคาเทียบเข้าถูกกว่าตัวแคปอีกนะครับ ตัวนี้ คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการดาวน์นะครับ ดาวน์ 25%ดอกเบี้ย 0% 6 ปียาวๆไปเลยนะครับ หรือถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งก็แต่งให้ได้เหมือนกันนะครับ ดาวเพียง 29,000 บาทนะครับฟรีชุดแต่งนะครับออฟโรดรอบคันเลยนะครับ อันนี้เป็นเรามีสีดำนะครับ มาจัดแคมเปญที่นี่ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวไปดูคันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วต่อมานะครับตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวแคป XLS นะครับ ราคาจากโรงงานนะครับ อยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่พลาดไม่ได้นะครับ แคมเปญส่วนลดพิเศษนะครับ 180,000 บาทเหมือนกันนะครับ เหลือแค่ 600,000 นิดๆเองนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ราคาเท่ากับตัว standard ของเราเลยนะครับ ได้เกียร์ออโต้ด้วย ได้ราคาประหยัดด้วย คุ้มค่าการใช้งานมากๆเลยครับ ตัวนี้เพราะว่าเราสามารถสั่งงานสตาร์ทผ่านโทรศัพท์มือถือได้เหมือนกันนะครับ ระบบออปชั่นมาเต็มนะครับ รุ่นนี้ คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่สนใจนะครับโปรโมชั่นพิเศษมีทั้งดอกเบี้ย 0% ดาวน์เริ่มต้นฟรีชุดแต่งเราก็มีให้นะครับ หรือจะส่วนลดจุกๆ 180,000นะครับสำหรับตัวสปอร์ตตัว Ranger XLS 4 ประตูแล้วก็ตัวแคปนะครับ อย่าพลาดแคมเปญดีๆนะครับ และอย่าพลาดแคมเปญพิเศษส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับงานวันที่ 27-28 นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มาเยี่ยมชมแคมเปญมาดูรถกันได้นะครับ ว่าเรามีรุ่นอะไรสีอะไรบ้างนะครับ ที่มาร่วมแคมเปญนะครับ หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ต้องน้อยใจนะครับ สามารถถ้าเห็นคลิปนี้นะครับแคปหน้าจอเลยนะครับ แล้วส่งแชทมาเดี๋ยวบุ๋มจัดแคมเปญให้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ จัดให้ถึงที่จัดไฟแนนซ์ถึงที่ไม่พอนะครับ ส่งรถถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับแคมเปญพิเศษนะครับ ติดต่อบุ๋มนะครับ 092-883-5986 นะครับ และพบกันใหม่คลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ